เขียนได้ใจเขียนบรรยายไปเลย
ไปแบบลุกๆไปแบบ นั่ง
อะไรดีอะไร
เอารูปดวงอาทิตย์มาให้นะครับอันนี้ เป็นรูปคน นะครับคุณป้า <laughs> คุณพี่แล้วกันนะครับทำให้เป็นรูปคนแล้วก็ประกอบเป็นรูปหัวใจน้องนะครับแล้วก็ยังมา พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ยังมามีคลื่นนะครับที่ทำออกมาเราก็บอกตั้งชื่อกลุ่มพลังใจ ซึ่ง คนมีหัวใจและมีพลัง ส่งผ่านคลื่นสู่การสร้างสรรค์เพื่อจะให้โลกนี้งามไง อ้าวเรื่องอะไรใสๆง่ายๆขนาดนี้นะครับ
ศัพท์ใหม่ของค่ายนี้นะ
มันเป็นภาษาพื้นบ้านผมที่ฟังมาตั้งแต่เด็กๆเลยเอามาใช้นะครับ
มันมีในพจนานุกรมไหมพี่
มีไหมไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่มี
จริงเหรอครับเป็นภาษาพื้นบ้านเลยเหรอ
เป็นภาษาพื้นบ้านครับที่บ้านที่ที่ได้ยินหนังเล็กๆอะไรที่งาม
ที่ไหนฮะที่ไหนฮะ
มันเป็นภาษาวัยรุ่นสมัยก่อนๆนู้นแหละ
ครับ
พอเห็นสาวๆเดินมาเฮ้ยงามแงะ
อ๋อ
งามแงะเราก็คิดว่าจงงามจนพังงะอะไรเงี้ยงามเพราะเราพังงะเลยงามแงะ
แปลกๆนะ
หรืองาม อะไรอะไร
ไม่ได้ยินแต่นึกว่าเขาว่าแดง
นึกว่าเขาว่าแดงใช่ไหม เฮ้ยงามแงะเลยว่ามันไม่อยากถ้างามแงะคืองามลึกมากไงต้องแงะขึ้นมา งามลึก
เป็นศัพท์แสลงศัพท์แสลงวัยรุ่นสมัยพี่เขา
เลยเอามาใช้ก็ภาษาบางคำบางอย่างนี่ก็ทำให้เราคุ้นได้เหมือนกันครับแค่ภาษานะครับ อ่ะแค่นี้แค่นี้
งานศิลปะ
อ่าค่ะขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มนี้ค่ะ อ่าชัดเจนมากเลยค่ะ ของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ติดนะ
ไหนมา
วางไว้ก่อน
เอาวางไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวต้องคิดต่อ
ครับ
เราสามมิติไงมันต้องสุดท้ายต้องรอทั้งหมดทั้งสาม
เออเราฟังความคิดว่าเรา
โอ้ เก้าเก้า
เอาไปทำร้ายของกลุ่มอื่นด้วย
คงเริ่มงอแล้ว
อ่า
ชื่อเก้าและเก้านะคะ
เก้าและเก้า
เบอร์เก้าเนี่ย
เก้า ซึ่งสัญลักษณ์นะคะ อันนี้อันแรกเลยของ
ไม่เท่ากันเนอะ
น้องเบล
มองเส้น
น้องเบลน้องเบล เรือค่ะ เรือคือพวกเราเนี่ยในประเทศอยู่ในเรือด้วยกันนะคะอยู่ในเรือลำเดียวกันอยู่ในประเทศเดียวกันนะคะพี่สองคนเขาก็มาเลยค่ะ เราต้องเดินทางสายกลางนะคะ อยู่ในเรือลำนี้เดินทางสายกลางนะคะเพื่อฝ่าคลื่นนะคะฝ่าคลื่นนะคะฝ่ามรสุมไปด้วยกันนะคะ
ฮะ
แล้วก็ก้าวไปด้วยกันนะคะ ทุกชิ้นก็บอกว่าก้าวไปด้วยกันด้วยกันพี่นะคะ ก็คือเป็นเส้นตรงคู่เลยนะคะ ก้าวไปด้วยกันเพื่อรอยยิ้มในวันข้างหน้า ซึ่งเป็นความคิดของน้องปอเช่นะคะ รอยยิ้มในวันข้างหน้า ซึ่งเราก็อยากให้เป็นรอยยิ้มของคนทั้งประเทศนะคะ สื่อนะคะอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มนะคะ แล้วก็อยากจะสร้างรอยยิ้มให้กับพ่อของเราค่ะ รัชกาลที่เก้านะคะ เราก็เลยก้าวเพื่อก้าวค่ะ
โอ้
นะคะ
ความพอเพียง
ด้วยความพอเพียงนะคะขอบคุณค่ะ
ก้าวที่กล้า
ค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มเก้าเพื่อเก้าอีกทีค่ะ เก้า
สามดีเลยอ่ะ
ดีดีด้วยเหรอ
ดีดี
อ่ะ
คิดดี
ใครใครมีแว่นหยิบมาใส่นะกลุ่มนี้เราต้องดูเป็นสามมิตินะฮะ
ครับถ้าไม่ใส่แว่นมองไม่เห็นนะฮะมันเป็นสามมิตินะครับกลุ่มเรา ชื่อกลุ่ม สามดี นะครับหรือ ทรี ดี นั่นเองนะครับไม่ใช่ขาวสามมิตินะครับเป็นเป็นสังคมสามมิตินะครับ สามดี ก็คือมาจาก เรื่องราวดีๆทั้งสามอย่างนะครับอันจะนำไปสู่ชีวิตรุ่งโรจน์นะครับก็เรื่องแรกก็คือเรื่องเราเริ่มเราอยู่ในฐานะของคนทำสื่อนะครับก็เราควรที่จะป้อนสื่อดีๆให้กับสังคมให้กับเด็กๆนะครับก็คือสื่อดีแรกก็เลยต้องเป็นสื่อดีนะฮะจากที่เห็นเป็นอะไรบางม้วนๆอยู่ที่แกนนั่นหมายความว่าตรงแกนเนี่ยก็เปรียบเสมือนเปรียบเสมือนสื่อของเรานะครับที่เป็นเหมือนเป็นเป็นแกนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่สามารถทำให้ผู้ฟังหรือว่าเด็กๆหรือสังคมเนี่ยสามารถเอาจิตใจเราเนี่ยมาพันรอบๆแกนที่เป็นของที่เป็นสื่อของเราได้นะครับพอพันรอบแกนแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะได้ซึมซับอะไรดีๆที่เรามอบให้ส่งผลให้ทำส่งผลให้พวกเขาเนี่ยมีความคิดที่ดีนะครับตัวนี้เป็นตัวดีก็ชัดเจนตัวตัวดีก็คือก็คือคำว่าดีนะฮะก็ก็มีความหมายในตัวของมันนะก็คือคิดดีนั่นเองนะครับในเมื่อสื่อดีคิดดีแล้วก็ทำให้ผู้คิดเนี่ยทำดีด้วยนะครับซึ่งการแสดงออกของการทำดีนั่นก็คือเป็นรอยยิ้มนะครับรอยยิ้มโดยมากแล้วทุกครั้งที่เราเห็นรอยยิ้มเราเรารู้สึกเป็นไงฮะรู้สึกดีใช่ไหมฮะทุกครั้งที่มีรอยยิ้มสังคมอะไรตรงนั้นจะดีไปหมดเลยนะครับสื่อดีที่ดีทำดีเมื่อทั้งสามอย่างรวมกันก็จะประกอบเป็นชีวิตที่รุ่งโรจน์อันเหมือนกับธงธงนี้เปรียบเสมือนชัยชนะนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นหัวใจจริงๆต้องกลับหัวนะฮะแต่ว่าพอไม่กลับมันจะเป็นอย่างอื่นอย่ามองไปอย่างอื่นนะฮะเป็นรูปหัวใจนะฮะก็ ที่สุดแล้วก็ชีวิตรุ่งโรจน์ ทำอะไรก็ชนะไปหมดนะครับอยากเห็นเด็กไทยนะครับอยากเห็นว่าอยากเห็นเด็กชลบุรีรวมไปถึงเด็กไทยด้วยนะฮะก็ทำอะไรแต่ละอย่างจากเด็กที่เด็กที่เคยแว้นมาก่อนก็ให้ไปแว้นให้มันถูกต้องไปเลยแว้น แว้นแข่งขันไปเลยแว้นลงสนามไปเลยแล้วก็เอาชัยชนะกลับมานะครับเด็กที่เคยไป ตีรันฟันแทงต่างๆก็ไปชกมวยไปเลยเอาให้ชัยชนะกลับมานะฮะ
ยังไม่เคยเห็นแบงค์การกุศล
เนาะ แว้นการกุศลนะจัดกันไป
แว้นการกุศลเนาะ
จัดไหนๆไหนๆก็จัดกันไปนะฮะแล้วก็เด็กที่เด็กที่เคยเคยเล่นพนันบอลนะครับชอบฟุตบอลแต่ว่าไม่ไม่ได้เล่นแต่ว่าเล่นพนันบอลนะครับก็ให้เปลี่ยนเป็นไปแข่งฟุตบอลนะครับสร้างโจสู่แชมป์ไปเลยนะครับก็รับแชมป์กันมาจะไปอยู่ชลบุรี เอฟ ซี ดึง แม่เอาเรื่องนิดนึงนะฮะ
ใจเด็ดครับ
นะฮะก็ไม่รู้แหละรอเมืองทองมาเมื่อไหร่จะไปดู นะฮะก็เอาแชมป์กลับมาให้ได้โดยมีพื้นฐานหัวใจนี่มีพื้นฐานจากความรักที่เกิดจากครอบครัวและสังคมนะครับอันนำมาสู่ชีวิตรุ่งโรจน์ครับนี่คือเรื่องราวของกลุ่มพวกเราครับ สาม ดี ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ มาเลยอ่ะ อ่าช่วงนี้เอางี้พี่แอ๋วยังไม่สรุปดีกว่าก็เดี๋ยวจะถูกต่อยอดเลยเวลาเบรกพวกเรามาเยอะเลยอะแต่จะบ่ายสามแล้ว
อ๋อ
ใช่ป่ะเบรกปกติเบรกบ่ายสองครึ่งใช่ไหม
บ่ายสาม
อ๋อเหรอ อ่าโอเคจะเบรกเลยไหม
จบเลยจบไปเลย
จบไปเลย
จบเลยค่ะจบเลย
เดี๋ยวพี่แอ๋วขออนุญาตเพราะว่าเมื่อสรุปแล้วเดี๋ยวมันจะถูกต่อกิจกรรม เดี๋ยวออกไปแล้วไปหลุดหมดแล้วกลับเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอสรุปหลังจากกลับเข้ามาแล้วต่อเลยดีไหมคะเดี๋ยวกลับมาเราจะตั้งวงคุยกันอีกสักสักหนึ่งชั่วโมงเกี่ยวกับเรื่องแล้วทิศทางที่จะเดินไปเพื่อบรรลุฝันของเรานั้นจะเป็นยังไงนะคะอ่าช่วงนี้ขอให้พวกเราพักเบรกรับทานกาแฟตื่นแล้วกลับเข้ามาใหม่